ไม่มีขอบเขตไปเลยลูก
Không có giới hạn đi luôn con.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ย นะ
Không lấy cả lấy cả không lấy này.
ไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆไม่มี ที่สุดไม่มีประมาณไปสิทะลุทะลวงไป
Không có giới hạn đi liên tục. Xuyên thoát đi.
เลยแค่นี้เลยแค่นั้นไปสิ
Qua giới hạn này, qua giới hạn kia đi.
ก็ไปจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละลูก ไม่มีขอบเขต
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
ไปสิ ไปจากทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งนั่นแหละ ลูกก็ ไม่มีขอบเขต
Đi từ bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ con.
ไปสิ ยิ่งกว่ากว้างยิ่งกว่าแคบไปสิ
Vượt hơn cả rộng, vượt hơn cả hẹp đi.
ไปจากทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งนี่แหละลูกยิ่งกว่ากว้างยิ่งกว่าแคบไปสิ
Từ đi từ bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ, nó vượt ngoài rộng, vượt ngoài hẹp.
กว้างก็ยิ่งกว่ากว้างไปสิไม่มี ที่สุดไม่มีประมาณ
Rộng lại hơn cả rộng,
ไปสิ
không vô tận vô biên.
ไปจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่แหละลูกไม่มี ที่สุดไม่มี
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
ประมาณไปสิ เลยแค่นี้เลยแค่นั้นไปสิ
Qua giới hạn này, qua giới hạn kia đi.
มัวแค่อะไรก็คาอยู่ตรงแค่นั่นแหละ
Hạn chế chỗ nào thì nó mắc ở chỗ hạn chế ở đây.
เดี๋ยวมันถึงกันหมดเองลูกไม่มีขอบเขตไปไม่มีที่สุด
Rồi nó sẽ chạm đến hết con.
ไม่มีประมาณไป
Không có giới hạn đi, vô tận vô biên đi.
มันก็ล้างทั่วถึงกันไปเองหมดแล้ว
Rồi nó sẽ rửa chạm đến hết thảy.
ดับล้างว่างล้างคลายช่วยหรือช่วยทั่วถึงกันไปเอง
Rồi là nó rửa, nó giải tỏa giúp thoát giúp.
ให้มันยิ่งกว่าตัวทิ้งไม่ทิ้งไป
Cho nó vượt ngoài cái bỏ cái không bỏ đi.
ให้มันยิ่งกว่าตัวเอาตัวไม่เอาไปลูก
Cho nó vượt ngoài cái cái lấy cái không lấy đi con.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไป
Vô tận vô biên đi.
มันก็ไร้ร่องรอยล้างกันไปเองว่างล้างกันไปเอง
Rồi nó sẽ đóng dấu vết rửa đi từ đó, đi từ đó.
ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไปลูก
Vượt ngoài không không không
ยิ่ง กว่าเอาไม่เอาไป
vượt ngoài lấy không lấy đi.
ไม่มีขอบเขตไป
Không có giới hạn đi.
อืมไม่มีที่สุดไม่มีประมาณกันไปเรื่อยๆลูก
Vô tận vô biên đi với nhau liên tục con.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาพร้อมกันหมดเลยทุก อย่าง
Không lấy cả lấy cả không lấy đồng thời hết luôn mọi
มันจะได้ไม่มีขอบเขตไปไม่มี ที่สุดไม่มี
để cho nó
ประมาณล้างไปว่าง
không có giới hạn đi,
ล้างไป
nó vô tận vô biên rộng rửa đi.
ใครช่วยหลุดช่วยไปนี่มันเป็นผล พลอยได้แบบระดับหนึ่ง นะ
Giải quả giúp thoát giúp như thế thì nó mới có quả để mà tập hợp cái lúc này.
แต่ เนื้อหามันเนี่ย มันไร้ร่องรอยล้างไปเลยว่าง ล้างไปเลยเรียกว่ามหาสุญญตานิพพาน
Nhưng mà điểm này nó vắng dấu vết rửa luôn, rộng rửa luôn,
ล้างทุกสิ่งอย่างเสมอกันไป
niết bàn rửa, bình đẳng luôn.
ไม่ใช่แค่ล้างสังสารวัฏลูกมันก็
Không chỉ có mỗi là rửa luân hồi
ล้างทุกสิ่งอย่างเสมอกันไปหมด
mà nó rửa bình đẳng hết nhau, hết
ไร้ร่องรอยล้างไปว่างล้างไปทุก สิ่งอย่างเสมอกันไปหมด
bằng dấu vết rửa đi, rộng rửa đi,
ไม่ใช่แค่ว่างล้างสังสารวัฏลูกมันก็
nó bình đẳng hết,
ล้างมันทั้งตัวล้างตัวไม่ล้างเหมือนกันหมด
chỉ có mỗi là rộng rửa, nó đều rửa hết.
สลายแม้กระทั่งตัวสลายเองล้างแม้ กระทั่งตัวล้าง
Giải thể ngay cả chính cái giải thể rửa, ngay cả chính cái rửa,
เอง หมดแม้กระทั่งตัวหมดเองไม่มี
hết ngay cả chính cái hết,
แม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
không có ngay cả chính cái không có.
แต่นั่นก็ให้มันยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ ไปลูก
Như vậy, như thế thì hãy nó cho nó vượt ngoài không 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 đi con.
อะไรๆก็ไม่มีขอบเขตไปเลย
Cái gì cái gì thì cũng không có giới hạn đi luôn.
อะไรๆก็ไม่มีที่สุดไม่มี ประมาณไปเลย
Cái gì cái gì thì cũng vô tận vô biên đi luôn.
อะไรๆก็ไม่อยู่แค่อะไรอะไร
Cái gì cái gì thì cũng không có hạn chế ở cái gì cái gì.
ไม่มี ที่สุดไม่มีประมาณไป เลย
Vô tận vô biên đi luôn.
นั่นแหละไม่มีที่สุดไม่มีประมาณกันไปเลย ลูก
Vô tận vô biên đi luôn con.
จะตรงไหนก็ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปเลยจะ ตรงอะไรก็ไม่มี
Chỗ nào thì cũng vô tận vô biên đi.
ที่สุด ไม่มีประมาณไปเลย
Chỗ nào chỗ nào thì cũng vô tận vô biên đi luôn.
ตรงอะไรก็ไม่ใช่แค่ตรงอะไรตรงไหนก็ ไม่ใช่แค่
Chỗ cái gì thì cũng không phải là ở chỗ cái cái gì ở đấy, chỗ nào thì cũng không phải hạn chế ở chỗ chỗ đấy.
ตรงไหนไง ลูก ไม่มีขอบเขต ไปเลย ยิ่งกว่า ไม่ไม่ไม่ไปยิ่งกว่าเอาไม่
Vô tận vô biên đi luôn.
เอาไป
Vượt ngoài không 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 đi luôn, vượt ngoài lấy không lấy đi luôn.
ยิ่งกว่ามันทั้งตัวยิ่งกว่าตัวไม่ยิ่งกว่าไป
Vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài cái không cái không vượt ngoài đi luôn.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ย ก็ยิ่งกว่าเอายิ่งกว่าไม่เอาไป
Không lấy cả lấy cả không lấy. Vượt ngoài lấy, vượt ngoài không lấy đi.
ไม่มีขอบเขตไปเลย ลูก
Vô tận vô biên đi luôn con.
เออ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปเลย
Vô tận vô biên đi luôn.
นั่นแหละสิ่งที่เรียกว่ายิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ สิ่งที่เรียกว่ายิ่งกว่าเอาไม่เอาละ
Thứ mà gọi là vượt ngoài không không không, vượt ngoài lấy không lấy.
สิ่งที่เรียกที่ที่เรียกว่ายิ่งกว่ายึดไม่ยึด ยิ่งกว่าติดไม่ติดยิ่งกว่าหลง
Thứ mà gọi là
ไม่หลง
vượt ngoài dính không dính, vượt ngoài ôm ấp.
สิ่งที่เรียกว่ายิ่งกว่าแม้กระทั่งตัวยิ่งกว่าเอง
Vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปสิ
Vô tận vô biên đi.
ไม่มีขอบเขตไปสิ
Không có giới hạn đi.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
Thứ mà không có giới hạn.
สิ่งที่ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
Thứ mà nó vô tận vô biên.
อย่างนี้มันยิ่งกว่าแม้กระทั่ง ตัวยิ่งกว่า
Như thế này,
เอง
nó vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài.
มันจะได้ไม่มัวแต่หลงจำเจอยู่แค่นี้แค่นั้นอยู่ มัวแต่แค่นี้แค่นั้นอยู่มันจำเจ
Ảo tưởng mãi mê giới hạn này giới hạn kia, nó lặp đi lặp lại.
สังสารวัฏ จำเจ ความคับแคบจำเจอยู่กับความคับแคบ
Sự hạn hẹp cứ lặp lại,
มัวแต่แค่นี้แค่นั้นมัวแต่แค่อะไร
cứ sự hạn chế này sự hạn chế kia, cứ mãi mê hạn chế,
จำเจ อยู่กับความ คับแคบอะไรลูก
và rồi cứ lặp lại cái sự hạn hẹp,
ยิ่งกว่ากว้างยิ่งกว่าแคบส
vượt ngoài rộng, vượt ngoài hẹp đi.
ิ ปลดล็อกเลยลูก
Mở khóa luôn con,
ไม่ใช่ตรงที่เอาหรือไม่เอาปลดล็อกเลย
không phải ở chỗ lấy hay không lấy, mở khóa luôn.
มันไม่ใช่ตรงที่เอาหรือไม่เอา ปลดล็อกเลย
Nó không phải ở chỗ lấy hay không lấy, mở khóa luôn.
มันไม่ใช่ตรงที่ไม่หรือไม่ไม่ ลูกปลดล็อกเลย
Không phải ở chỗ là không hay không không, phải mở khóa luôn.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งลูกปลด ล็อกเลย
Bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ con, mở khóa luôn.
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอานั่นแหละเราปลดล็อก
Không lấy cả cái lấy cả cái không lấy,
เลยลูกไม่ต้องไป ล็อก แล้ว
mở khóa luôn con, không cần khóa nữa.
มันจะได้ไม่มีขอบเขตไป
Để cho nó không có giới hạn,
มันจะได้ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไป
nó vô tận vô biên đi.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งไปแล้วลูก
Bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ đi con.
ไม่ใช่แค่ทิ้งกายทิ้งจิต ไม่ใช่แค่
Chỉ có mỗi là bỏ thân bỏ tâm.
ทิ้งสรรพสิ่ง ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง
Bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ.
ไม่ใช่แค่ไม่เอากายไม่เอาจิต ไม่ใช่แค่
Không chỉ có mỗi là không lấy thân không lấy tâm.
ไม่เอาอะไร ลูกไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่ เอา
Chỉ có mỗi hạn chế mà hãy không lấy cả lấy cả không lấy.
มันจะได้ไม่มีขอบเขตไป
Để cho nó được không có giới hạn đi.
ไม่ใช่แค่ไม่เอาอะไรลูกไม่เอา มันทั้งตัวเอา
Có mỗi là không lấy cái gì,
ตัวไม่เอา
không lấy ngay cả chính cái không lấy.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไป
Vô tận vô biên đi.
แต่แค่เอาแค่ไม่เอามันก็ยังมีที่มันก็ยังมี ที่
Hạn chế ở lấy hay không lấy
ที่ประมาณอยู่ไงลูก
thì nó vẫn đang còn,
มันยังประมาณนั้น อยู่มันยังแค่
nó còn cái giới hạn này giới hạn kia ở đây nó vẫn đang còn.
นั้นอยู่ แต่แค่เอาแค่ไม่เอามันก็ยังแค่อยู่ไงลูก
Hạn chế lấy, hạn chế không lấy vẫn đang còn hạn chế.
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอา
Không lấy cả cái lấy cả cái không lấy.
พร้อมกันทุกอย่างพร้อมกันเหมือนเดิม
Rồi đồng thời, đồng thời với nhau như cũ,
มันจะได้ balance กันไป
để cho nó được quân bình với nhau,
ตัดและตัดช่วย balance กันไป ตัดและตัด
cắt và cắt giúp quân bình với nhau,
ช่วยเสมอกันไป
cắt và cắt giúp bình đẳng,
เถียนกันไป พร้อมกันไป
đồng thời với nhau.
ทุกอย่างลูกทุก อย่างทุกอย่าง
Mọi thứ con, mọi thứ, mọi thứ.
เปิดไปเต็มที่เลยลูกทุก อย่างก็เปิดไป
Mở cho nó tuyệt đối trong mọi thứ.
ให้มันเต็มที่ หน่อยเออ เปิดไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่น แหละ
Mở cho theo cách không lấy cả lấy cả không lấy.
เปิดไป แบบทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งนั่นแหละ ลูก
Mở theo cách bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ.
มันจะ ได้ไม่มัวแต่วนเวียนอยู่กับสภาวะจิต สภาวะอารมณ์
Nó phải như ám ảnh ở với trạng thái tâm,
มันจะได้ไม่มัวแต่วนเวียนอยู่กับ สภาวะจิตสภาวะธรรม
để cho nó không đừng có luẩn quẩn với ở với trạng thái tâm,
สังสารวัฏวนเวียน
là vòng luân hồi luẩn quẩn.
เปิดให้มันเต็มที่หน่อย
Mở cho nó tuyệt đối
ให้มันยิ่งกว่ากว้างยิ่งกว่าแคบ หน่อย
vượt ngoài rộng, vượt ngoài hẹp.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตมันก็ต้องยิ่ง กว่าแคบยิ่งกว่ากว้างอยู่แล้ว
Cái mà nó không có giới hạn,
นี่
nó cần phải vượt ngoài rộng, vượt ngoài hẹp.
มันไม่ใช่แค่แคบแค่กว้าง นะ
Nó không phải là ở hạn chế ở
สิ่งที่มัน ไม่มีขอบเขตนี่มันก็ต้องเลยไป
rộng hay là thứ mà nó không có giới hạn,
แล้วมันก็ต้อง เลยมันก็ทั้ง
nó cần phải đi qua,
ตัวเลยเองแล้ว
nó phải đi qua.
จากไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาเต็มที่เลย
Từ không lấy cả cái lấy, cái không lấy tuyệt đối luôn.
มันจะไม่ได้อยู่แค่ตัวมันเอง
Thì nó
จิตมันจะ ได้ไม่อยู่แค่
ở chỉ mỗi ở giới hạn của bản thân.
จิต สภาวะมันจะได้ไม่อยู่แค่สภาวะ
Trạng thái nó không
ตัวมันเองมันจะ ได้ไม่อยู่แค่ตัว
ở với
มันเอง
trạng thái bản thân, nó không chỉ có mỗi ở với bản thân.
พอจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเต็มที่มันก็เริ่มไม่มีขอบเขต
Khi mà từ không lấy cả lấy cả không lấy thì nó tuyệt đối rồi, thì nó không còn ở giới,
ไปแล้วลูก เริ่ม ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณไป แล้ว
nó vô tận vô biên rồi.
แค่นี้แค่นั้นทำไม
Hạn chế này hạn chế kia, tại sao?
นุสติล้างตัวนุสติเอง
Nhị niệm rửa chính cái nhị niệm,
ตำหนิล้างตำหนิ เอง
tác ý rửa chính cái tác ý.
เนี่ยเปิดให้เต็มที่เรื่อยๆ ไว้
Mở cho tuyệt đối liên tục.
เพราะมันจะคอยย้อนกลับมาทรงอยู่เรื่อย เราก็ต้องเปิดให้
Khi mà nó cứ cố mà đi vào để mà duy trì
เต็มที่เรื่อยๆ หน่อย ทุกอย่าง
mọi thứ
เรื่อยๆมันคอยจะนิสัยมันคอยจะย้อนกลับมา
liên tục.
ทรงจิต
Tập khí nó cứ cố đi vào để mà quay lại
ทรงความ รู้สึกทรงสภาวะ
ở với trạng thái.
นี่แหละเขาเรียกว่ามันเป็นนิสัยของทุกกริยา
Họ gọi là, họ gọi là tập khí của hành vi khổ.
ทุก กริยานิสัย มันยึดมันเกาะ
Nó cứ nó bám,
มันยึดมันเกาะไง มันนิสัยแห่งการคอยยึดคอยเกาะ
nó bám.
ในสภาวะ
Tập khí của sự cố dính hút,
จิตในลักษณะ จิตลักษณะธรรม
cố bám,
มันเป็น
là cố bám ở trong mọi trạng thái tập tính của pháp.
ทุกขนิสัย นิสัยที่มันทุกข์กันในนิสัยเองแล้วก็เปิดเรื่อยๆลูก
Tập khí mà nó khổ trong chính tập khí, mở luôn con.
สละมันทั้งตัวสละตัวไม่สละ
Xả ly cả cái xả ly cả cái không xả ly.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง
Bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ.
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาเหมือน กันหมดทุก
Không lấy cả cái lấy cả cái không lấy giống nhau hết.
อย่าง แล้วก็ไปอย่างนี้มหากรุณาไปด้วยกัน แบบนี้แหละมัน
Rồi rồi đi như thế này,
จะได้คลายช่วยหรือช่วยกันไป
đại từ bi đi cùng nhau giải tỏa giúp thoát đi.
ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะอยู่แค่ทุกข์ในทุกข์
Nếu không như thế thì nó ở mỗi là khổ trong khổ,
ถ้าไม่อย่าง นั้นแล้วมันจะอยู่ แค่ทุกข์ในทุกข์
khổ trong khổ.
ทุกอย่างมันก็ทุกข์หมดแหละ
Mọi thứ nó đều khổ hết rồi.
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ว่ากายไม่ว่าจิตชีวิตมันก็ทุกข์ทั้งชีวิตแหละ
Sắc, sắc cảm thọ tâm thức nó đều là khổ, nó đều là khổ trong cả cuộc đời.
ทุกอย่างมันทุกข์อยู่ ทั้งหมดแหละ แต่ ไม่ใช่มัวแต่ทุกข์ในทุกข์ไง
Cho nên mới nói là khổ trong khổ.
ก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้ไม่มัวแต่ทุกข์ในทุกข์
Từ không lấy cả cả không lấy mọi thứ mọi điều thì nó không khổ trong khổ.
ทุกข์แต่ไม่ใช่อะไรในทุกข์
Khổ nhưng mà nó không phải cái gì trong khổ.
เวทนาแต่ไม่ใช่อะไรในเวทนา
Cảm thọ nhưng mà nó không phải cái gì trong cảm.
เป็น เนื้อหาตรัสรู้สรุปล้างไปด้วย
Kết luận rửa đi thôi.
ตัวซ้อนน่ะอุปทานคอยซ้อนตัณหาคอยซ้อนเนี่ยเขาเรียกว่า
Cái chồng, ảo tưởng chồng tham ảo chồng.
ทุกข์ในทุกข์ ยุ่งในยุ่งยากใน ยาก
Rối trong rối nó khó trong khó.
แล้วก็สรุปล้างไปสิ
Phải kết luận rửa đi.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งสิ
Bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ.
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาไป ด้วยกันดิทุก
Không lấy cả cái lấy cả cái không lấy đi cùng nhau.
อย่าง มันจะได้ไม่มัวแต่ยุ่งในยุ่ง ยากในยาก
Thế thì nó không mải mê trong rối trong
มันจะ ได้ไม่มัวแต่ทุกข์ในทุกข์
rối trong rối, khó trong khó, mải mê khổ trong khổ.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันสิทุกอย่าง
Từ không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau đi.
สละมันทั้งตัวสละตัวไม่สละเหมือนกัน
Xả ly cả cái xả ly cả cái không xả ly giống nhau.
เนี่ยไปด้วยกันอย่างนี้นะไปด้วยกัน แบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนี่
Cùng nhau như thế,
แหละเออ
cùng nhau mà không lấy cả lấy cả không lấy cũng cùng nhau.
อย่างนี้แหละมันไม่ ทุกข์ในทุกข์เนี่ย
Như thế này, cho nên nó mới không là khổ.
แก้อะไรไม่ได้เลย
Hạn chế cái gì thì không được luôn.
แก้อะไรก็ลำบากทุกที
Là hạn chế ở cái gì thì nó khổ,
กายแค่จิตแค่ดู แค่รู้สึกแค่รู้แค่รู้สึก
nó vất vả hơn. Hạn chế ở chỗ ở chỗ cảm
บากไป ให้มันชำนาญเลยลูกไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปไปไปเรื่อยๆไปด้วยกันนั่น
làm lâu
แหละ
lấy cả lấy cả không lấy liên tục,
แบบไม่ เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปนั่นแหละ
không lấy cả lấy cả không lấy lâu lâu
ชำนาญ เลย มันจะเลยแค่นี้เลยแค่นั้นไปเองไม่มัวแต่แค่นี้
rồi nó sẽ tự vượt ngoài này vượt ngoài kia tự động.
แค่นั้น แค่อะไรเมื่อคาอยู่ตรงแค่
Hạn chế ở chỗ cái gì thì nó mắc ở chỗ hạn chế đấy.
ออกเรื่อยๆเนี่ย
Ra liên tục.
อย่าให้มันทรงถ้ามันทรงอย่างนี้ มันหนักมันหนักมันตึงเนี่ยมันหนัก
Đừng để cho nó duy trì. Nó duy trì như thế thì nó sẽ
ทรง กายทรงจิต
nặng, nó sẽ căng.
อย่ามารวมอย่ามา รวมมันดอกบัวต้องบานทิ้ง
Đừng gom lại.
บานไม่ใช่
Bông hoa sen cần phải nở bỏ nở.
มัน ทรงอยู่ทรงตูมทรง บานไม่ใช่
Đừng có cứ duy trì
เออ ก็ทิ้งตัวทิ้งไป
ở đấy,
สิสละตัวสละไป
trì nụ duy trì nụ. Hãy bỏ chính cái bỏ đi, giải đi chính cái giải.
ไม่ใช่ ทรง ไม่ใช่ทรงสติทรงสมาธิมันไม่ใช่แบบไอโลกิย
Là duy trì
ธรรม
duy trì
มันไม่ใช่แบบอุปทานในธรรมตัณหาใน
niệm. Phải là theo kiểu mà ảo tưởng trong pháp.
ธรรมจะได้มาทรงสติทรง สมาธิอะไร
Theo kiểu mà duy trì niệm, duy trì
ทรงฌานทรงญาณทรงปัญญา อะไร
duy trì tuệ, duy trì
มันไม่ใช่แบบอุปทานนิสัย
quán. Phải là theo kiểu ảo tưởng trong
ฌาน ซ้อนธรรม ดอกบัวบานทิ้งบาน
nghiệp trong pháp.
หมดตัวหมดบาน
Nở bỏ nở.
ไม่ใช่บานทรงบาน ไม่ใช่ตูมทรงตูม
Phải là nở duy trì nở.
ทิ้งตัวทิ้งเอง
Bỏ chính cái bỏ.
ทิ้งไม่เหลือแม้กระทั่งตัวทิ้งอ่ะเอ อ
Cái bỏ mà nó không sót ngay cả chính cái bỏ.
ตัวทิ้งหมดตัวทิ้งเองไง
Cái bỏ hết chính cái bỏ.
ทิ้งแม้กระทั่งตัวทิ้งเองเนี่ยทิ้งมันทั้ง
Bỏ ngay cả chính cái bỏ.
ตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง
Bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ.
ตัวทิ้งหมดตัวทิ้งเอง
Cái bỏ hết chính cái bỏ.
ตัวไม่ทิ้งก็หมดตัวไม่ทิ้งเอง
Cái không bỏ thì cũng hết chính cái không bỏ.
หมดตัวหมดบานนี่
Hết nụ hết nở chứ.
มันไม่มีดอกบัวไหนมัน
Không có bông sen nào
บานทรงบานโตมทรงโตมหรอกตรัสรู้ดีๆ
mà nó duy trì nở duy trì nở, mà nụ duy trì nở, nụ duy trì nụ.
มันไม่ใช่แค่ทิ้งอะไรมันทิ้ง แม้กระทั่งตัวทิ้งเอง
Không phải chỉ có mỗi là
ตรัสรู้ดีๆ
bỏ cái gì mà nó bỏ chính cái bỏ.
จะได้ไม่มัวแต่มาหนักหัวอยู่
Để nó cho nó cứ mãi không không bị mải mê nặng cái đầu ở đây,
หนักจิต หนัก อกหนักใจอะไรอยู่
nặng lòng ở đây, nặng lòng cái gì ở đây.
เออตรัสรู้ดีๆ
Giác ngộ tốt tốt.
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองจาก ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Từ không lấy cả, từ không lấy cả lấy cả không lấy.
ตัวไม่เอาก็สลายตัวไม่เอาเอง ตัวเอาก็สลายตัวเอาเอง
Cái không lấy thì giải thể chính cái không lấy.
หมดตัวหมด บานต
Hết nụ hết nở.
รัสรู้ดีๆ
Giác ngộ tốt tốt.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งลูก
Bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ.
หมดทั้ง ตัวทิ้งหมดทั้งตัวไม่ทิ้ง
Cái bỏ mà hết chính cái không bỏ.
หมดตัวหมดบาน
Cái bỏ mà hết, hết nụ hết nở.
ทุกอย่างเหมือนกันหมด
Mọi thứ giống nhau hết.
มันจะได้ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเอง
Thế thì con không dư sót ngay cả chính cái không sót,
จะได้ไม่มัวแต่เป็นเหตุเป็นเชื้ออะไร
để cho nó không bị là nhân, là mầm bệnh cái gì nữa.
นิพพานเนี่ยนอกเหนือความเป็นเหตุนอกเหนือความเป็นผล
Niết bàn này nó vượt ngoài sự là nhân, vượt ngoài sự là mầm bệnh, nó không thuộc là
นิพพานนี่ไม่ จัดว่าเป็นเหตุเป็น ผล ไอ้เป็นเหตุเป็นผลน่ะตัณหา เสี้ยมตัณหา
là, là nhân là quả đều là tham ái
สร้าง ตัณหาปฏิรูป ตัณหาปรุงแต่ง
tham ái biến tướng, tham ái tư tưởng,
เหตุผลเหตุผลเหตุผล
là nhân là quả, là nhân là quả.
ยิ่งอุดมไปด้วยเหตุผลก็ยิ่งสะท้อนถึงว่า มัน
Nó càng đầy đủ toàn vẹn là nhân là quả thì nó phản chiếu ra của
อุดมไป ด้วยตัณหานั่นเอง เหตุผลเหตุผล
ảo tưởng tham ái, cho nên nó mới là nhân là quả.
มัวแต่เป็นเหตุเป็นผลนั่นเลยอยู่
Thì vẫn đang còn là nhân là quả cái gì ở đây?
ตัณหาเสี้ยมตัณหาสร้าง
Tham ái từ, tham ái tạo dựng,
ตัณหาบูรณาการตัณหาปฏิรูป
tham ái biến thành,
ทิฏฐิตัณ
tham ái tư tưởng,
หาปฏิรูปญาณ ทัศนะ
tham ái biến tướng qua tuệ minh,
ตัณหาปฏิรูปปัญญา
tham ái biến tướng qua trí tuệ.
ตัณหาก็เป็นสมุทัยในตัวตัณหาซะ เอง
Tham ái cũng là nhân khổ trong chính cái tham ái tự mình.
จากกันแบบไม่มีจาก
Từ mà theo cách
จากกันแบบไม่ใช่อะไรในจาก
từ mà theo cách không phải cái gì trong từ,
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
từ không lấy cả lấy cả không lấy.
มัวแต่ตัณหาปฏิรูปจิต
Mải mê tham ái biến tướng ra
ก็บอกแล้วว่า นิพพาน เนี่ยไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Là nói rồi rằng Niết bàn không có cả có cả không có,
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
không có ngay cả chính cái không có, không có cả có cả không có.
ไอ้ดั้งเดิมแท้จริงๆมันก็ไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Nguyên gốc ban đầu thực sự nó không có, cả có cả không có.
ี ดั้งเดิมแท้ที่มันไม่มีแม้กระทั่งความเป็นดั้งเดิมแท้เอง
Nguyên gốc ban đầu nó không có, trong sự là nguyên gốc ban đầu.
นี่มันเกิดมีเกิดไม่มีขึ้นมาเรียกว่าตัณหาปฏิรูป
Có không có là tham ái biến tướng,
ตัณหา เป็นผู้เสี้ยมตัณหา เป็นผู้สร้าง
tham ái tham ái tạo dựng.
มัวแต่อะไรกับอะไร
Mải mê cái gì với cái gì?
นิพพานเนี่ยไม่จัดว่าเป็นเหตุไม่จัดว่าเป็นผล
Niết bàn này không thuộc là nhân, không thuộc là quả, nó không thuộc là cái gì.
ไม่จัด ว่าเป็นอะไร ไม่จัดว่าเป็นอะไร
Nó không thuộc là cái gì.
ไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็น
Không, nó không thuộc là.